สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆน้าๆทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็น วันอังคารที่ 11 เดือน 6 ปี 67 ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มา จัดโปรครืนแขวน 41 บ่วง พร้อมด้วยครืนหลักเดียวครับผมเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่มีพร้อมจัดส่งเลยครับผมเนี่ย ก็สิพาพี่พาน้องมาชมรายละเอียดสินค้าเนื้องานพร้อมราคากันเลยครับผม นี่ก็เป็น ครืนแขวน 41 บ่วงนะฮะแบบหมุนได้ สายหนา PE ห่วงทองเหลือง ขนาดบ่วง 4.5 นิ้ว นะ แถมกระดิ่ง 1 อัน แถมลังเก็บ 1 อัน ราคา รอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน 260 บาทครับผม เนี่ย260 บาท สำหรับท่านใดที่ได้เบิ่งได้ชมนะฮะ อยากได้อยาก สั่งก็โทรเข้ามาได้ครับผม 0927635570 หรือสิทักเฟซทักไลน์ก็เดี๋ยวผมพิมพ์รายละเอียด การติดต่อไว้ใต้คลิปวิดีโอด้วยครับผมเนี่ยสำหรับท่านใดได้เบิ่งได้ชมนะสนใจสินค้า ทักเข้ามาได้ครับผม ส่วนอีกหนึ่งชุดนี่ก็เป็นครืนเดียวดักนกกวัก อีลุ่มไก่ป่า นะ31 หลัก พร้อมโดยลังเก็บ1อันนะครับผมนะฮะได้ครบทุกอย่างครับ รอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน 450 บาทครับผม เป็นงานระบบล็อกนะงานระบบล็อกสาย PE ห่วงทองเหลืองลักสแตนเลส เนี่ยสินค้าในงานความละเอียด ตามภาพพังนาท่านเลยครับผม ใส่สายตาของท่านตัดสินเบิ้งชอบมักกะทักเข้ามาได้ครับ ตัวนี้เป็นบ่วงขนาด 5 นิ้วครับผมบ่วงขนาด 5 นิ้ว เนื้องานความชัดเจนกะ ได้แจ้งให้พี่ให้น้องได้เบิ้งได้ชม ได้เห็นรายละเอียดสนใจกะทักเข้ามาได้ครับผม เป็นงานกำลังแพ็กส่งครับผมเป็นครืนผีเสื้อ15 หลัก 30 บ่วงกับ450 บาทครับผม เนี่ยคืนเดียวกับ450 บาท เป็นงานราคากันเองครับผมราคาบานๆส่วนครืนแขวน 41 บ่วง ดักนกกวัก ดักนกอีลุ่ม แถมกระดิ่ง1อัน แถมลังเก็บ1อันราคา 260 บาท ก็เป็นราคากันเองครับผมที่ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ได้ นำมาจัดโปรให้พี่ให้น้องนะสำหรับท่านใดที่เข้าชมคลิปวิดีโอค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ นะก็เบิ่งติดตามกันตามวันที่ครับผม เพื่อความชัดเจนในการซื้อขายก็ เปิดขายกันตามวันที่หรือว่าคลิปเก่าๆที่ผ่านมาได้เบิ่งแล้วก็ กดเข้าในช่องอรรถพล ช่อทองครับผมสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะตามหาอันใดก็ บางสิ่งบางอย่างค่ายเซียนครืนก็บ่ได้นำลงกับสินค้ามีครับผมทักเข้ามาได้ครับบ่ว่าสิเป็นลำโพงเป็นเมมนะฮะ ลำโพงก็สวยๆครับ เนี่ย เสียงดังฟังชัดครับผมลายพรางรุ่นใหม่นะฮะรุ่นนี้ถือว่า เด็ดสุดครับผมกับราคากับกันเอง อ่ะก็สำหรับ คลิปนี้ค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็ขอฝาก รายละเอียดไว้กับพี่กับน้องส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ